AsiaTimes ได้มีการออกบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจ โดยได้มีการกล่าวถึงการส่งมอบอำนาจของนายฮุนเซนที่ต้องการส่งมอบประเทศกัมพูชาและส่งมอบอำนาจให้กับบุตรชายนายฮุนมาเนตโดยบทวิเคราะห์ดังกล่าวนะครับถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมาโดยนักข่าวที่มีชื่อว่าเดวิดฮัต ซึ่งทางคุณเดวิดนะครับก็ได้มองว่าการส่งมอบอำนาจในครั้งนี้อาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจสืบเนื่องมาจากอุปสรรคใหญ่ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างพลเอกเตียบันก็มีบุตรชายที่ต้องการจะสืบต่ออำนาจเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้นะครับเรื่องราวอาจจะดูซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อมีแหล่งข่าวระบุว่าทางการจีนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของกัมพูชาไม่ค่อยแฮปปี้กับนายฮุนมาเนตสักเท่าไหร่ โดยรายงานจาก AsiaTimes ได้ระบุว่า มีรายงานว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมผู้ทรงอิทธิพลพลเอกเตียบันขณะนี้กำลังต่อต้านและอาจจะทำลายแผนการของนายฮุนเซนที่จะมอบอำนาจให้กับลูกชายของเขาและรวมถึงยังมีข้อพิพาทที่เกี่ยวข้องกับเครือญาติของนักการเมืองอาวุโสของกัมพูชารายนี้ ซึ่งทั้งหมดทำให้สถานการณ์ในกัมพูชามีความซับซ้อนและอาจจะทำให้แผนสืบทอดอำนาจของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนสะดุดลงในขณะที่สิ่งนี้อาจจะทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจีนมีการสนับสนุนการถ่ายโอนอำนาจจริงหรือไม่ โดยทาง AsiaTimes ได้วิเคราะห์ต่อไปนะครับว่า ความตึงเครียดของความขัดแย้งทางด้านการเมืองนั้นขณะนี้กำลังทวีความเข้มข้นขึ้น ตามแหล่งข่าววงในที่ทาง AsiaTimes ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ได้มีการเปิดเผยว่า สมาชิกในครอบครัวของรัฐมนตรีกลาโหมเตียบันถูกกล่าวหาว่าข่มขู่เครือญาติคนหนึ่งของสมเด็จฮุนเซน ซึ่งคนคนนี้เป็นผู้ที่อยู่ในรายชื่อที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งในกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญเกี่ยวกับความรับผิดชอบเรื่องอิทธิพลจีนในกัมพูชา สำหรับบุคคลนั้นนะครับทางแหล่งข่าวได้ระบุว่าเป็นลูกเขยของนายฮุนเซน ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งระดับสูงในกระทรวงกลาโหมแต่ว่าสมาชิกในครอบครัวของพลเอกเตียบันได้มีการปฏิเสธไม่ให้เข้ารับตำแหน่งดังกล่าว โดยแหล่งข่าวได้ระบุอีกว่า นอกจากนี้ยังเกิดการคุกคามครอบครัวที่ใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในเรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาทการคุมตำแหน่งกระทรวงกลาโหมดังกล่าวอีกด้วย ในขณะที่หลายๆฝ่ายเชื่อกันว่าสำหรับความขัดแย้งนี้นายฮุนเซนก็ได้รับรู้ซึ่งเขาก็อาจจะใช้วิธีให้อนุญาโตตุลาการตัดสินในประเด็นที่ละเอียดอ่อนนี้เพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร รายงานจาก AsiaTimes ยังได้รายงานต่อไปนะครับว่าสำหรับนายเตียบันซึ่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงปี 1980 ซึ่งมีความเชื่อกันเป็นอย่างมากว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของพรรคคนสุดท้ายที่จะสนับสนุนนายฮุนมาเนตเพื่อให้ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอนาคตของพรรคประชาชนกัมพูชา และรวมถึงเป็นที่รู้กันอย่างดีว่าเหล่าทหารผ่านศึกและผู้มีอำนาจในพรรคประชาชนหลายคนก็ยังสงวนท่าทีในเรื่องการผลักดันให้ฮุนมาเนตขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งทั้งหมดมันจะเป็นการควบรวมอำนาจโดยตระกูลของนายฮุนเซนและสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการคุกคามผลประโยชน์ของพวกเขาเอง สำหรับฮุนมาเนตในวัย 44 ปี เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพกัมพูชาและรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกัมพูชา และนอกจากนี้เขายังเป็นประธานฝ่ายเยาวชนของพรรครัฐบาลและยังควบคุมองค์กรการกุศลหลายแห่งที่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาชนกัมพูชาอีกด้วย ในขณะที่นายฮุนมานิตซึ่งเป็นลูกชายอีกคนก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นรัฐมนตรีในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และรวมถึงการควบรวมตำแหน่งข่าวกรองของกองทัพกัมพูชาอีกด้วย ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับพลเอกเตียบานและนายซาเก่งซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยและทั้งคู่ยังมีตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีซึ่งได้มีผู้วิเคราะห์ไว้ว่าเขาทั้งคู่ได้ถูกนายฮุนเซนโน้มน้าวให้สนับสนุนแผนการการสืบทอดอำนาจและการถ่ายโอนอำนาจในครั้งนี้ ซึ่งการสืบทอดอำนาจดังกล่าวนายฮุนเซนมีความมั่นใจว่าครอบครัวของพวกเขาจะยังควบคุมกระทรวงต่างๆและทำการสืบทอดอำนาจของพวกพ้องตัวเองต่อไปได้ ในขณะที่อุปสรรคสำคัญของการถ่ายโอนอำนาจของนายฮุนเซนไปสู่บุตรชายนายฮุนมาเนตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านพลเอกเตียบันซึ่งมีลูกชายที่ชื่อว่านายเตียเซฮา ซึ่งในปัจจุบันนายเตียเซฮาดำรงตำแหน่งผู้ว่าจังหวัดเสียมราช ซึ่งนายเตียเซฮาเองนั้นก็อยู่ในสายตรงที่จะสืบทอดอำนาจและคาดว่าจะขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมต่อไปซึ่งคาดว่าเขาจะก้าวสู่ตำแหน่งนี้หลังจากที่พ่อของเขาพลเอกเตียบันเกษียณอายุ และนอกจากนี้นะครับทาง AsiaTimes ยังได้ระบุอีกว่า มีการให้สัญญาณการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นแก่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรคคนอื่นๆซึ่งลูกหลานของพวกเขาจะได้รับมรดกตำแหน่งรัฐมนตรีของพวกเขาต่อไป ซึ่งการสืบทอดอำนาจในลักษณะนี้ของกัมพูชานั้นนักวิเคราะห์บางคนได้มีการวิเคราะห์กันว่าสิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดสถานการณ์ที่ยุ่งยาก อย่างไรก็ตามนะครับต้นตอของปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือความเกี่ยวข้องกับจีนซึ่งอาจจะพูดได้ว่าเป็นกำแพงเหล็กของรัฐบาลกัมพูชาและเป็นผู้อุปถัมภ์หลักของประเทศ โดยฝ่ายบริหารของสหรัฐได้มีการกล่าวหากัมพูชาว่ามีการลงนามในข้อตกลงเพื่ออนุญาตให้กองกำลังจีนใช้ฐานทัพเรือเรียมในเมืองสีหนุวิล ซึ่งสำหรับฐานทัพเรือเรียมนี้เป็นสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและเวียดนามซึ่งมันอาจจะทำให้จีนสามารถขยายอิทธิพลลงไปทางตอนใต้ในขณะที่กำลังมีข้อพิพาทเรื่องทะเลจีนใต้อยู่ ทั้งนี้ทางรัฐบาลกัมพูชาและจีนได้มีการปฏิเสธรายงานดังกล่าวของทางสหรัฐมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าบริษัทจากประเทศจีนจะได้รับสิทธิพิเศษในการพัฒนาฐานทัพเรือดังกล่าวก็ตาม ซึ่งที่ผ่านมานะครับในเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ที่ผ่านมาได้มีเอกสารจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้มีการระบุว่า ฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชาจัดเป็นฐานทัพทางการทหารของจีนซึ่งเป็นฐานทัพต่างประเทศแห่งแรกของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นักวิเคราะห์ได้มีการคาดการณ์ว่าขณะนี้จีนมีไพ่ให้เล่นในมือหลายใบซึ่งรวมถึงกัมพูชาด้วยซึ่งนั่นทำให้ทางการจีนมีความสุข โดยจีนได้เข้ามามีอำนาจเหนือประเทศต่างๆที่ไม่มีความแข็งแรงและมั่นคงมากนักโดยจีนจะใช้วิธีชักชวนประเทศเหล่านั้นให้รับสัมปทานต่างๆทั้งนี้นะครับในช่วงปี 2020 นายฮุนเซนได้มีการพบปะกับประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงที่กรุงปักกิ่งซึ่งครั้งนั้นนายฮุนมาเนตเป็นส่วนหนึ่งของคณะผู้ติดตามด้วย ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับนายโสภาเอียซึ่งเป็นรองคณบดีและรองศาสตราจารย์ของ Thunderbird School of Management แห่งมหาวิทยาลัยอาริโซนาสเตทได้มีการพูดถึงในเรื่องนี้ว่าการที่นายฮุนเซนพาฮุนมาเนตบุตรชายไปจีนมันทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาเห็นความสำคัญของผู้ที่มีพระคุณที่สุดสำหรับกัมพูชา ซึ่งสำหรับการไปเยือนจีนในครั้งนี้บุคคลสำคัญของกัมพูชาหลายคนก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าพบกับประธานาธิบดีสีเจิ้นผิง โดยแหล่งข่าวทางการทูตได้มีการเล่าให้ AsiaTimes ฟังนะครับว่า รัฐบาลปักกิ่งไม่คิดว่าฮุนมาเนตจะมีบทบาทอย่างเต็มที่ซึ่งนายฮุนมาเนตซึ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ของสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ใช่ผู้สืบทอดตำแหน่งที่รัฐบาลจีนต้องการให้ต่อจากนายฮุนเซน และนอกจากนี้นะครับยังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมขึ้นว่า ขณะนี้กระทรวงกลาโหมกำลังกลายเป็นช่องทางที่สำคัญสำหรับอิทธิพลส่วนใหญ่ของปักกิ่งในกัมพูชา และรัฐบาลจีนต้องการรักษากระทรวงนี้เป็นฐานอำนาจของคู่แข่งเนื่องจากมองเห็นว่านายฮุนมาเนตไม่มีความสามารถและรวมถึงขาดความเชื่อมั่นในตัวเขาอีกด้วย รายงานจาก AsiaTimes ยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่า ในขณะที่น้องชายของพลเอกเตียบัญ ซึ่งก็คือนายเตียวิน ซึ่งขณะนี้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพเรือของกัมพูชา โดยนายเตียวินได้ถูกสหรัฐคว่ำบาตรเมื่อปลายปี 2021 ในข้อหาคอร์รัปชันในกรณีเกี่ยวกับการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมที่นำโดยจีน AsiaTimes ยังได้รายงานต่อไปครับว่า หลายเดือนมานี้สื่อหลายสำนักได้มีการรายงานเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ที่ดำเนินกิจการโดยชาวจีนในกัมพูชา และรวมถึงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยรายงานบางฉบับได้ระบุว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชา ในขณะเดียวกัน Voice of Democracy ซึ่งเป็นสำนักข่าวอิสระแห่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในประเทศ ซึ่งสำนักข่าวดังกล่าว มีคำสั่งจากนายฮุนเซนให้ปิดตัวลงเมื่อเดือนที่แล้ว จากกรณีที่ทาง VOD รายงานข่าวที่ทำให้นายฮุนมาเนตเสียชื่อเสียง โดยทาง VOD ได้มีการรายงานว่านายฮุนมาเนตได้มีการลงนามในเอกสารเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตุรกี ซึ่งสำนักข่าวแห่งนี้ได้มีการระบุว่าควรจะเป็นการเซ็นชื่อจากนายกรัฐมนตรีมากกว่าที่จะเป็นนายฮุนมาเนต และนอกจากนี้นะครับทาง AsiaTimes ยังได้รายงานปิดท้ายไว้ด้วยว่า จากกรณีดังกล่าวทาง Human Rights Watch ได้มีการตั้ง2ข้อสังเกตไว้ว่า จากกรณีการรายงานข่าวของ VOD ในเรื่องของการค้ามนุษย์ของชาวต่างชาติที่ถูกหลอกลวงทางไซเบอร์ ซึ่งทั้งหมดถูกควบคุมโดยองค์กรที่มีอิทธิพลจากจีน และรวมถึงได้รับการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของพรรครัฐบาลกัมพูชา และรวมถึงรายงานข่าวดังกล่าวนี้ไม่ได้รับความสนใจจากรัฐบาลกัมพูชาแต่อย่างใด ครับผม และนั่นก็เป็นเรื่องราวข่าวสารจากฟากฝั่งกัมพูชาที่ Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน และพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ